PVD for RMF คืออะไร ทำไมต้องรู้ก่อนย้ายงาน วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกับพี่รีสุจารีจันทร์สว่าง ซี อี โอ Wealth Republic กันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อหลักของเรานะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานต้องรู้จัก PVD for RMF แต่ว่า PVD หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ คืออะไรคะพี่ลี
ค่ะ PVD ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะ ทีนี้คนที่อยู่ในระบบของพนักงานประจำเนี่ยจะคุ้นเคยคำนี้ดีนะคะ จัดตั้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเขาก็เอาไปจ้างบริษัทจัดการในรูปแบบของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพขึ้นมา ซึ่งผลประโยชน์ของบริษัทก็คือสามารถหักเป็นรายจ่ายได้ ในส่วนที่เป็นสวัสดิการตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนพนักงานก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าได้เงินสะสมสมทบตรงนี้ขึ้นมาเป็นเงินออมของตัวเอง คำว่าเงินสะสมก็คือเงินของตัวเรานี่แหละที่เรามีเงินเดือนอยู่กับบริษัทนั้นๆ แล้วเขาก็จะหักเงินเดือนเราทุกเดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอัตราที่เขากำหนดนะคะ ตามกฎหมายก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเรา
อันนี้เราเลือกเองได้เลยใช่ไหมคะว่าจะให้หักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อันนี้ไม่ได้ค่ะน้องมุก คือมันต้องอยู่ในข้อบังคับของตัว Provident Fund นะคะ ว่าเขากำหนดไว้ที่เท่าไหร่ นี่แต่ละบริษัทเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาใจดีมากน้อยขนาดไหน <laughs> บางบริษัทเขาใจดีมากๆ
ค่ะ
เขาอาจจะให้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายได้เลยนะคะ หรือว่าบางบริษัทเขาอาจจะให้แค่ระดับต้นหรือว่าระดับกลางๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พออายุงานมากขึ้นก็ให้เพิ่มขึ้นเป็นแรงจูงใจให้คนรู้สึกว่าเขาอยู่กับบริษัทนานๆแล้วเนี่ยบริษัทเห็นคุณค่าแล้วก็มีการปรับสัดส่วนให้นะคะ นี่ในส่วนที่เขาจะสะสมก็อยู่ที่ว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเท่ากัน สมมติเขาหักไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็จะหักส่วนของบริษัทเอามาเติมให้เราอีกสามเท่ากับแต่ละเดือนเราก็จะมีเงินออมเนี่ยที่ได้มาเนี่ยทั้งหมด
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เลย เยอะไหมคะเยอะไหม
เป็น เยอะค่ะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเลยเหรอคะพี่ลี
ของเงินเดือนเลยค่ะแต่ทีเนี้ยเงินก้อนนี้มันก็จะมีเงื่อนไขตามข้อบังคับเหมือนกันนะ
อ๋อ
ว่าถ้าเราอยู่ไม่ถึงกี่ปี สมมติบางบริษัทเขาอาจจะใส่เงื่อนไขไว้ว่า ถ้าเราอยู่ไม่ถึงสามปี ส่วนที่เป็นเงินสมทบของบริษัทเขาไม่ให้ เพราะว่าเขาต้องการให้เราอยู่นานๆกับเขา
ค่ะ
นะคะ บางบริษัทอาจจะกำหนดไว้ถึงห้าปีเลย แต่บางบริษัทใจดีก็คือถ้าเราออกเมื่อไหร่ก็ได้หมดเลยเงินก้อนนี้ ฉะนั้นอยู่ที่เงื่อนไขนะคะว่าเงินที่เขาให้เรามาฟรีๆเนี่ยเขาให้ฟรีบนเงื่อนไขอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆถ้ายิ่งอยู่นานเนี่ยเงินส่วนสมทบที่เขาให้เรามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะให้เราหมดนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นการสร้างวินัยในเรื่องการออมระยะยาวให้กับเรา ในขณะเดียวกันเนี่ยเรายังได้เงินในส่วนของบริษัทมาสมทบให้เราด้วย ฉะนั้นมันก็เป็นแรงจูงใจที่ดีนะน้องมุก
ดีค่ะค่ะ
ไม่งั้นเราออมไปคนเดียวมันก็ดูเหงาๆ แล้วก็ดูน้อยไปนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามีคนมาช่วยออมให้ แล้วก็ทำให้เงินเราเติบโตได้เร็วขึ้น แล้วบริหารจัดการได้ดีขึ้นเนี่ย เงินก้อนนี้เป็นเงินที่เยอะเลยค่ะ ในตอนจบที่เราจะเกษียณนะคะ
ค่ะพี่ลีแล้วสมมุติว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยๆเนี่ยเงินก้อนนี้จะสามารถบริหารได้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ไม่ว่าคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะน้องมุกก็เปลี่ยนงาน <laughs> คือการเปลี่ยนงานของคนคนเราเนี่ยมันมีเรื่องของจังหวะชีวิตด้วยเนาะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนงานย้ายงานทีนี้ในส่วนของตัวพี่ดีเองเนี่ยก็ยังย้ายมา สามสี่ ที่ไม่ได้เป็นคนรุ่นใหม่นะ
อืม
แต่ยังย้ายงานขนาดนั้นตอนนี้เขาก็มีค่านิยมว่าหนึ่งคนทำหลายๆงานแล้วก็ไม่อยากทำงานประจำอีก
<chuckles> ค่ะพี่ลี อืมค่ะ
มันก็เลยมีคนที่ออกจากระบบเรียกว่าออกจากระบบ PVD ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเงินทุกอย่างทุกก้อนที่เราเอาออกก่อนกำหนดเนี่ย
ค่ะ
มันจะเหมือนตัว อาร์ เอ็ม เอฟ อะที่เราถือแล้วไม่ถึงกำหนดทางภาษีอะ
ก็คือเสียสิทธิประโยชน์ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะต้องเอาเงินก้อนนั้นน่ะมาเสียภาษีในปีที่เราได้รับคืนจากนายจ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเสียเลย เสียที่สองก็คือเราก็จะไม่ได้มีการออมเงินไปจนถึงเป้าหมายที่เราจะได้มีการออมระยะยาว เอ่อ บางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆแล้วอยากจะออมยาว แต่ไม่รู้ว่ายังมีเครื่องมืออย่างอื่นที่ทำให้ออมยาวได้ ก็เลยเอาออกมา พอเอาออกมาก็เผลอใช้ไป เราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่อะค่ะ น้องโมกก็
ค่ะ
มีอยู่ สองสาม เรื่องที่เราทำได้นะคะ อันแรกก็คือคิดว่าเราอยากจะทำงานประจำอยู่ เรามีทางเลือกของการทำงานประจำอยู่ เราก็รอจนกว่าได้ที่ใหม่ แล้วพอเราได้ที่ใหม่เราก็โอนย้าย
อืม
เงินจากของเก่าไปที่ใหม่ อันนี้คือสามารถทำได้ ทีนี้ตอน เอ่อ ช่วงระหว่างที่รอเนี่ยเขาเรียกว่าคงเงิน
ค่ะ
ค่ะ คงเงินก็เสียเงินนิดเดียวค่ะ ไม่กี่ร้อยบาทในเรื่องของการคงเงินไว้กับที่เก่าก็แค่ไปแจ้งกับทาง เอช อาร์ เขานะคะว่าขอคงเงินไว้ก่อน คือถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ย แล้วเขาตัดสินใจไปเลย หรือเราไม่รู้ว่ามันคงเงินได้เนี่ย เราอาจจะไปสั่งให้เขาเอาคืนเงินให้เราเลย อันนั้นเราจะเอากลับไปใหม่ไม่ได้แล้วนะ
อืม <chuckles>
คืออยู่ๆเอามาแล้ว แล้วบอกจะเอากลับคืนนี่มันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะลาออกจากงาน หรือว่าเปลี่ยนงาน ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือพูดคุยกันเรื่องคงเงินไว้กับทาง เอช อาร์
อืม
นะคะ เงินเราก็จะได้อยู่ต่อเนื่อง
อืมค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นทางทางเลือก เอ่อ แรกที่ควรจะทำเลยนะคะ
มีระยะเวลาไหมคะว่าสามารถคงเงินไว้ได้นานเท่าไหร่คะพี่ลี
คงเงินส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นปีต่อปี แต่ก็ต่อได้ตลอด
เออค่ะ
แล้วพอปีที่สามที่สี่มา เออ มีงานประจำที่น่าสนใจกลับไปทำงานประจำ ก็สามารถที่จะคงเงินกี่ปีก็ได้ แต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นนิดนึงเวลาเราออกจากงานเนี่ย บางคนก็ออกแบบ ไม่สวยอะไม่อยากจะกลับไปคุยกับทางบริษัทเดิมแล้ว แล้วเดี๋ยว เอช อาร์ ก็เปลี่ยนคนโน่นนี่นั่นแล้ว แล้วก็
ค่ะ
กลับเข้าไปก็ไม่ค่อยสะดวกใจ มันก็จะมีประเด็นนี้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แผนทางเลือกของบริษัทเดิมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ มีแผนทางเลือกจำกัด แล้วเราอยากจะบริหารจัดการเงินก้อนนี้เอง อันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีทางเลือกที่ดีกว่า
ค่ะ
แต่คนไม่ค่อยรู้ค่ะน้องมุก
ยังไงบ้างคะพี่ลี
ค่ะ ก็ทางเลือกนี้ก็คือเป็น RMF for PVD เนี่ยค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของการบริหารเงินเลยนะคะ เพราะว่าพอเราเอาเงินย้ายไปที่ RMF for PVD เนี่ยหมายหมายความว่าเงินก้อนนี้นี่เราไปจัดการเงินได้เต็มที่ แล้วก็ประโยชน์ข้อที่สองก็คือผลประโยชน์ทางภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเรายังคงไปได้ต่อเนื่อง
ก็คือเหมือนได้ประโยชน์สองต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ได้ได้บริหารจัดการเงินตัวเองอย่างอย่างต้องเรียกว่าอย่างอิสระขึ้น
อื
เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราอยู่กับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ไหนที่ไหนเนี่ยเราต้อง
ม
ไปอยู่บนหลักเกณฑ์ที่เขากำหนด
ค่ะ
ซึ่งหลายๆที่เนี่ยส่วนใหญ่ข้อกำหนดในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างจะจำกัด ตัวหลักเกณฑ์การลงทุนของหลายๆที่ส่วนมากก็จะค่อนข้างระมัดระวัง ก็คือมีหุ้นน้อยมาก อาจจะมีบางที่นะคะไม่มีหุ้นเลยนะ <laughs> เป็นตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ปลอดภัยเลยนะคะ
ปลอดภัยสุดขีดเลยค่ะ แล้วก็
แต่ว่าก็ได้ผลตอบแทนน้อยใช่ไหมคะ
ผลตอบแทนน้อยมาก คือมันเป็นเรื่องของเอ่อวิธีการบริหารจัดการแบบรุ่นเดิม รุ่นเก่าๆ ที่เขานิยมกันมาแบบนี้ แล้วก็มันก็ยังนิยมกันจนมาถึงตอนนี้เลย แต่อย่าอย่าลืมว่าอย่างน้องมุกอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย กว่าเราจะเกษียณนี่อีก สามสิบ ปีเลยนะสามสิบห้า
ค่ะ
ปีเลยนะ
ค่ะ
สามสิบห้า ปีคุณมาอยู่ในตราสารหนี้ แล้วคุณจะกินอะไรคะ <laughs> ในถึงตอนสุดท้ายที่คุณจะได้เงินตอนเกษียณมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วัยทำงานเนี่ยเขาเสี่ยงได้
อืม
เงินเริ่มต้นของการลงทุนน้อย แล้วก็มีระยะเวลาในการออมยาว
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีแผนการลงทุนอยู่ที่ไหน แล้วเป็นแผนเสี่ยงที่แบบเสี่ยงต่ำมากเนี่ย เราคนรุ่นใหม่ เรารู้เรื่องการลงทุน เราเข้าใจเรื่องการลงทุน เรารับความเสี่ยงได้ละ ตรงนี้เราอย่าไปอยู่กับแผนเดิมๆ เพราะว่ามันทำให้เงินเราไม่โต นี้การที่เราได้เอาออกมาบริหารจัดการเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วเราก็เอาความรู้ เอาเรื่องของการลงทุนต่างๆ ที่เราศึกษาหาความรู้นี่แหละ เอามาจัดการเงินก้อนนี้ เงินมันก็จะโตแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
ฟังดูดีไหม
ดีกว่าค่ะฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมุกอยากจะย้าย PVD ไป PVD for RMF นี้ต้องทำยังไงบ้างคะพี่ลี
ก็คือเงื่อนไขมันต้องลาออกก่อนเท่านั้นนะ ไม่ใช่เราอยู่ใน PVD แล้วเราอยากจะออกวันไหนเราจะออกไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ เพราะเงื่อนไขที่สำคัญก็คือน้องมุกต้องลาออกจากงาน
อื
ซึ่งการลาออกจากงานเนี่ยเราก็บอกต้นสังกัดว่าเราจะไปย้ายไป RMF for PVD
อืมค่ะ
ที่ปลายทางที่ไหน ทีนี้ RMF for PVD ตอนนี้มีเปิดอยู่หลายบลจ.แล้ว
ค่ะ
ก็เราก็เข้าไปตรวจสอบดูว่าบลจ.ไหนมีบริการตรงนี้ แต่ทีนี้วิธีการย้ายไปเนี่ยมันต้องไปทั้งก้อน
อืม
คือบางทีเราเป็นลูกค้าหลายบลจ.เนาะ เราก็จะชอบว่า เอ้ยกองนี้เออกองนี้ชอบที่บลจ.
กระจายใช่ไหมคะ
A กองนี้เอ่อชอบที่บลจ. B เราก็อยากจะไปสัก สาม สี่ ห้า ที่
อืม
ตามที่กองทุนที่เราชอบหรือบลจ.ที่เราชอบ แต่ถ้าเป็น RMF for PVD ไม่ได้
ต้องเลือกที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ต้องเลือกไปที่เดียว อันนี้เป็นข้อจำกัด
ค่ะ
อันนึง แต่ข้อดีของเขาก็คือเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะไปที่ไหนที่ตอบโจทย์เรามากที่สุด
ค่ะ
อันนี้เรามาปรึกษาทางเราได้ เพราะว่าเวลาเราไปเลือกเองเราอาจจะมีข้อจำกัดว่า เอ้ย เราไม่รู้จักแต่ละที่เราไม่รู้ข้อดีข้อเสียนะคะ ก็มาปรึกษาทางเรานะคะ เราก็จะมีข้อแนะนำว่าเอ่อของที่นี่มีกี่กองดียังไง ของที่นี่มีกี่กองดียังไง พอเราได้เปรียบเทียบเราได้เลือกแล้วเนี่ย การไปปลายทางที่เราต้องการมันก็จะดีขึ้นง่ายขึ้น
ค่ะแล้วมีอีกข้อหนึ่งที่มุกสงสัยมากๆเลยค่ะพี่ลีสมมติว่าเราย้าย PVD ไป PVD for RMF แล้วเรายังได้เงินสมทบจากนายจ้างอยู่ไหมคะ
ก็เงินก้อนนี้ถือว่า ฟรีซ ไว้แล้วนะคะน้องมุก เพราะว่าเขาความเราสิ้นสุดความเป็นพนักงาน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันการการมี PVD มันก็คือผลประโยชน์ในขณะที่เราเป็นพนักงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยู่กับเขาแล้วก็เงินก้อนนี้เขาก็จะไม่หักเงินจากเรา แล้วเขาก็ไม่สมทบให้เราด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยที่เราย้ายมาเนี่ยหมายความว่าเราจะได้บริหารจัดการให้มันเติบโต
อ๋อค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเราไม่ย้ายเราเอาไว้ที่เดิม หมายความว่ามันจะต้องอยู่บนแผนเดิม
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจเรา แล้วก็การเข้าไปบริหารจัดการมันก็อยู่เหนืออำนาจการจัดการของเราอะ เพราะว่ามันเป็นกองทุนที่อยู่กับ
ภายใต้บริษัทเก่าอ๋อค่ะ
นายจ้างเก่า ใช่ไหมคะ นายจ้างเก่า ทีนี้เอ่อพอเราไปหานายจ้างใหม่ เราก็จะไปเริ่มชีวิตใหม่กับนายจ้างใหม่ ด้วยเงินก้อนใหม่แต่เงินก้อนเดิมที่ของเป็นนายจ้างเก่า
ค่ะ
เราก็เอามาบริหารจัดการเอง
อืม
อันนี้แหละก็คือส่วนที่มันจะเติบโตได้ด้วยการบริหารจัดการของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วสมมติว่ามุกกำลังย้ายงานค่ะพี่ลีตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมีเงิน PVD อยู่ก้อนหนึ่งค่ะแต่ว่าพอย้ายไปทำงานที่ใหม่ก็เลยอาจจะไม่มีเวลาดูแลในส่วนนี้สามารถนำมาปรึกษาพี่ลีได้ไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นบริการอย่างหนึ่งของบริษัทเราอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องที่ดูแลลูกค้าในเรื่องของอ่าการโอนย้ายจาก PVD มาเป็น PVD for RMF นะคะ
อืม
เราก็จะมีลูกค้าหลายคนที่มาใช้บริการตรงนี้ เพราะว่า ก็เป็นโจทย์เดียวที่น้องมุกอยากจะรู้ก็คือถ้าเราไปทำงานที่ใหม่แล้วเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะหาตัวช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการเงินก้อนนี้ ทางเราก็จะมีหน้าที่ในการที่จะพูดคุยกับลูกค้าว่าเงินก้อนนี้มีวัตถุประสงค์ระยะยาวเป็นยังไง รับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็เราก็จะเลือกบลจ.เลือกกองทุนที่เหมาะสมให้ ก็วิธีการเลือกของเราก็คือเราก็จะดูว่าบลจ.ไหนที่มีทางเลือกที่หลากหลาย ตรงกับที่ทางลูกค้าต้องการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆบลจ.ที่มีทางเลือกถึง ยี่สิบ กว่ากองทุน
อืม
ซึ่งเป็นทั้งกองไทยและต่างประเทศ แล้วก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนไปมาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับการบริหารจัดการเงินก้อนนี้เลยนะคะ แล้วเราสามารถที่จะจัด ลำดับกองทุนที่เหมาะสม แล้วก็แบ่งสัดส่วนให้เหมาะสม แล้วระหว่างทาง หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี ถ้ามีกองไหนที่ทำกำไรได้ดีแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนเป็นกองอย่างอื่นเนี่ย เราก็ใช้บริการสับเปลี่ยน ภายใต้คำแนะนำที่ทางเราจะมีให้ได้เลยนะคะ
อืม
ว่าอยากจะสับเปลี่ยนไปกองนั้นกองนี้หรือว่าเพิ่มน้ำหนักในกองไหนที่น่าสนใจ หรือว่าลดน้ำหนักกองไหนที่ไม่น่าสนใจ ก็คือทำไปได้ตลอดทางโดยที่ทางเราก็เป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้
ก็เรียกได้ว่าดูแลกันทุกขั้นตอนเลยทีเดียวนะคะพี่ลีงั้นอย่างนี้มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
ก็ค่าใช้จ่ายตัวนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็เป็นบริการเหมือนกองทุนรวมอันหนึ่ง
อืม
เพราะว่าตัว อาร์ เอ็ม เอฟ for เอ่อ for PVD ก็คือเป็นกองทุนรวมอันหนึ่ง ซึ่ง
ค่ะ
อยู่ภายใต้การดูแลของเราอยู่แล้วนะคะ เป็นกองทุนที่เราขายตามปกติอยู่แล้วเงินก้อนนี้ก็ได้รับมาจากบลจ.เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มาคิดอะไรเพิ่มเติมจากลูกค้า
ไม่เก็บค่าบริการเพิ่มเลยนะคะ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็คือได้บริการในส่วนของบริษัท แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราคิดว่า เอ้ย เราอยากจะซื้อเอง จริงๆเราก็ไปซื้อเองได้นะคะ กับบลจ.หรือว่าไปซื้อเองกับทางธนาคารก็ได้ แต่สิ่งที่ลูกค้าที่จะเสียไปไม่มีที่ปรึกษาค่ะ
อืม
<laughs> จ่ายเท่ากันแต่ไม่มีที่ปรึกษานะคะ
ไม่มีพี่ลีให้คำปรึกษานะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก เอ่อ มีของแถมนะคะ คือไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มแล้วมีของแถมว่ามี เอ่อ ทางบริการจากทางเราที่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเหมือนเป็นคนดูแลใกล้ชิดเลยนะคะ ก็มาใช้บริการจากทางเราก็จะได้ประโยชน์ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆพนักงานประจำทุกคนนะคะ ก่อนที่จะย้ายงานอย่าลืมย้ายเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปที่ PVD for RMF เพื่อผลประโยชน์สูงสุดต่อพี่ๆนักลงทุนทุกคนค่ะ สำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอท Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้าน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ